3 4 5
เอาใส่มือไปมา
1 2 3 4 5
หัวเราะฮ่าฮ่าดังดัง ทั้งหมดนั่ง เจ้าดอกเอ๋
เอ้ย
ย เจ้าดอกอะไรดีทางโรงเรียนบ้านโพเราวิชาหมากสีฝรั่งเอ๋ยดอก โอ้
โอ้ดอกแอปเปิลลูกพี่
เจ้ากันยินตัว
หมอนี่ ยายหมอนี่มีปัญหากับคู่เด่น
ดอกยังเกาะ จัน
ดอกจัน
มีไหมน้ำบ่อหน่อย
มีอ่ะ
ดอกไม้จัน
โอ้ย
โอ้ย ที่เดี๋ยวมาเผาไผ่
เผาไผ่
ไม่รู้ครับ
เผาคู่พะนะ
บรรยากาศแห่งว่างเว้งมีหดของฟ้อน
เออ อะไรมาว่าดอกไม้จันทร์ดอกไม้เบอร์อื่นบ่อยาก
ฮะ โอ้
ลูกพี่เขาจิบปงลงโสเขาว่ะ
อ้าว สาระอันดี
ดอกไม้จันทร์ก็ดอกไม้จันทร์ขอเชิญพี่น้องลูกเสือเนตรนารี
เด็กเก็บในหากใช่มี มาเก็บหากเดี๋ยวนี้ บุญวังเนืองคัก
ผู้ใดละเต้นจนห้า
จักแล้ว
ผู้แย่คนละอยากห้า
ผู้จิ๋วหาแนวมาชวนไปไว้แล้วได้เลย
ไปเฮ็ดปุ๋ยไปเฮ็ดปุ๋ยไปหาไม่ได้กิน
ว่าสิเดียวก็แล้วสิบ่ได้กิน
น้ำมันเนี่ยแต่ได้กระเท่าเพื่อนแบบว่า
เอา ลูกก็มาขายบักซีดา บักซีดาเนา ดอกจันก็ว่าเงินคนลืม
ดอกไม้จันทร์
ดอกไม้จันทร์ก็ดอกไม้จันทร์
เออ
ก็เชิญพี่น้องลูกเสือเนตรนารี
จ้า
มาดูการแสดงของโรงเรียนอันนั้น
เอาว่ามีชื่อ
มันจะประกอบกับดอกไม้จันทร์
โอ้
ตอนไปเดินทางไกลเขาก็ลักกินบักทัน
ก็จะ ลากขึ้น
นั่นก็คือโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่นั้นออกมาแสดงเอ้ยโอ้นอ
โอ้นอ
นอโอ้นอนวลเอ้ยโอ้นอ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 นวลเอ้ย โรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ ทั้งหมด
ลูกพอทุกคนทั้งผู้แสดงและไม่แสดง เสื้อเขียวเตรียมตัวก้าวนะทั้งหมดแล้วต้องเสื้อเขียวก้าวออกมาหนึ่งก้าวลูกหนึ่งก้าวทำวัทยหัตถ์ หนึ่งก้าวมาโดนจัง วันนี้นำเสนอละครเรื่อง
เรื่อง ลา
เรื่องไหนครับเจ้าไส้
ซินเดอเรลล่า
เส้นเดอเรลล่า
อ๋อซินเดอ
เส้นเดอเรลล่าคือมีเจ้าไส้ด่างเขียว
ว้ายเราเลยนะคุณโจมสิ้นเดอให้เปิด
ผู้ใดไม่ได้แสดงนางลง มานางสิ้น
แฟนของฉันเป็นคนสีแต่
เอามาเลยลูก
ตาต้องเพิ่มยาว
ความสูงความยาว180พอดี หุ่นบางร่างเดียว
หน้าเดินหน้าเดิน
ทองสิบมาพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศี25พอดีอายุพอประมาณ
นั่งแต่วันรุ่งเช้าจนตีห้า
ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจะเปียกพื้น กของฉันจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่งมองตรง ไปไปไป
คนออกมาหาเล็กนำหลายกโม จ้าจากที่หนึ่งค่ะใครออกคะรับไปกี่ตัว นางซินนี่ใช่ไหม กวดเงินใช่ไหม รับไม่ไปเลยค่ะ
อย่าหาว่า ไปเฮงย่าน
ขอนำเสนอ นิทานที่เป็นอมตะตลอดกาลเรื่องราวที่กล่าวถึง ผู้หญิงที่มีความน่าสงสาร ผู้หญิงที่มีความเชื่อมั่นในพลังแห่งความดี ผู้หญิงที่มีความกล้าหาญและเมตตา ซินเดอเรลล่า เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สวดสวด
ฉากแรกพอกับนางซิน
ข่อยก่อนข่อยไปเห็นข่อยบ่ว่า นางสิ้น
เฮ็ดงานอยู่นี่มันหลายปีแล้ว ได้เงินเดือน3,500เฮ็ดดีทำดี ก็ได้3,500อยู่บ้านเฮ็ดงานเหมาะๆแม่ๆก็ถูกตะรังแก่ เกิดมาเป็นซินนี่มันเช็คอาภัพยิ่งนัก เกิดมาหน้าตาดี แต่ว่าไม่วาสนา ต้องมาเป็นคนรับใช้ให้แม่เลี้ยงทำไมฝากกันแกล้งฉันอย่างนี้ฉันบ่เข้าใจ
นางเป็นหยังล่ะ
นี่แหละก็เอินนางซิน
ตีว่ามันได้ฉีดวัคซีนก่อนหมู่
ซินบดี
บ้านเลย งานบ้านไม่ทำหรือไง
เสื้อผ้าของฉันกับแม่แกซักหรือยัง
แล้วถ้วยจานล่ะ แกล้างหรือยังหมาจรจัดหน้าบ้านอ่ะ แกไปจับหรือยัง ฉันไม่ใช่เทศบาลจับหมานะคะ
นี่แกกล้าเถียงคุณแม่ฉันเหรอ
มันบ่ถือกแม่ซิน
ดีมากเลิก ส้วมเต็ม แกไปดูหรือยังฉันไม่ใช่รถดูดซ่วมนะคะ
แกกล้าเถียงคุณแม่ฉันเหรอ
จ้าดิ จือบ่แบบ
เธอแย่แต่มันถือทางตรงเขาในสิ้น
หม้อแปลงไฟระเบิดอ่ะ แกไปซ่อมหรือยัง ฉันไม่ใช่องค์กรไฟฟ้านะคะ
นี่แกกล้าเถียงแม่ฉันเหรอ
โอ้ยโอ้ย
อันนั้นแม่
เธอตกผิดทางเธอตกผิดทาง
ขอโท ษค่ะแม่ หนูรีบเกินไป
นี่แกทำงาน
เจ้าชายเสด็จแล้ว
ว้าย เจ้าชายหล่อมากเลยค่ะคุณแม่
จะใช่จังไหนโอคารัก
สงสัยในวังน่าจะแดดแดงดำปีเลย
ฉันไม่ใช่เจ้าชายหรอกหล่อๆแบบนี้เป็นได้แค่องครักษ์เท่านั้น
เอ้ย
ผมมักบ่มักดอกเจ้าชายมาองคลักษ์พิละคอยอ่ะ
บรรดาพระบาทเจ้าชายเสด็จแล้วแล่นออกไปตายยังองครักษ์
เจ้าชายเสด็จแล้ว
เจ้าชายเสด็จแล้วเอาส่วนให้เจ้าชายเน่ค่ะ เออมีส่วนรวมได้ไหมเนาะ แม่เป็นอย่างเนาะบัดนี้ ดังเขียวหลุด
เจ้าชายไปพอน้องและถอดชุดลองหัว
องคลักษ์เห็นปลาลูกคอกก็เลยบอกให้เจ้าชายถอดออก
เอา
เอาเจ้าชายเป็นยังจู
เจ้าชายทรงเสวยน้ำบักพร้าว
นี่คือเจ้าชายตัวจริง เจ้าชายแห่งวัง สะพุงหล่อ เท่ smart
เจ้าชายของข้าเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม จริยธรรม
และที่เจ้าชายมาที่นี่ ก็เพื่อตามหาหญิงสาวลึกลับคนหนึ่ง ที่ได้เต้นรำกับเจ้าชายในงานเลี้ยงเมื่อคืนที่ผ่านมา พอถึงเที่ยงคืนระฆังดังมิ่ง
ละข้างคือดังเป็นตาหักค่ะ โอ้อันนี้กล่องรองเท้า เอาละข้างดังแมงคือบ่ายคู่อะ มุมแดงมุมน้ำเงิน ตอนนี้พี่เลี้ยงกำลังให้น้ำ มุมแดงก็ชายใหญ่มุมน้ำเงินก็ไม่ยอม
โอ้ยนี่ไม่คิดจะบอกข้าอยู่เรื่อยๆ พอถึงเที่ยงคืน เธอกลับรีบหนี ไปในป่า เพื่อไปหาย่าของเธอ แต่ย่าของเธอถูกหมาป่ากัดตายพอกลับบ้าน เธอไปปลูกต้นถั่วหลังบ้าน แล้วปีนขึ้นไปฆ่ายักษ์
ย่างเฮ็ดหยังฉันได้เดิน
เจ้าชายกับองครักษ์ดังเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะคะ นี่เป็นเรื่องซินเดอเรลล่านะคะ
สรุปก็คือว่า และที่เจ้าชายมาที่นี่ ก็เพื่อตามหาหญิงสาวลึกลับคนนั้น ถ้าใครสามารถใส่รองเท้าคู่นั้นได้ คู่ที่เธอทำหล่นไว้ในงานเลี้ยงเมื่อคืนที่ผ่านมา เธอจะได้อภิเษกสมรสกับเจ้าชาย
ฉันค่ะ ฉันมั่นใจแน่ ฉันแน่แน่
วันนั้นเธอใส่เกิบบูท
และรองเท้าคู่นั้นก็คือ คู่นี้
ผู้ใดเห็นสตาร์ทเฮีย
สงสัยหญิงผู้นั้นไปเตะบอลก่อนไปงานเลี้ยงแน่ๆเลย
ฝากถือหน่อยนะครับเจ้าชาย
ลองดูว่านางจะใส่สตาร์ทคู่นี้ได้ไหม
เข้าไปลูก ใส่เข้าไป มาเดี๋ยวแม่ช่วย ฉันค่ะ ต้องฉันแน่ๆ ฉันมั่นใจ เดี๋ยวแม่ใส่ช่วย
แล้วคุณแม่ก็คุมใส่เกิบ
ไม่เป็นไร ต้องเป็นแม่แล้วแหละ
ได้ไหมแม่
แม่อย่าซิดแรงนะมันจะถือท่านประธาน
อุ้ย ใส่ได้พอดีเลย
ทำไมมันหลวมเตเซอย่างนี้ สงสัยจะใส่ไม่ได้แล้ว
หลวมแต่เช
นางซินอดบ่ได้นางซินจับเกิบมาสวมหัว
หลวมแต่เซ
จะใส่ได้ไงล่ะคะ ก็รองเท้าคู่นี้เป็นของซิน
ซินดมมัง ดมมังกรซินดมมังกรดมมังกรนานจะได้กับแม่นของซินกินนี่
ใบหน้าของเจ้าช่างเข้ากับรองเท้าคู่นี้สุดจริงๆ
ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวฉันใส่ให้ดู
เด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  เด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  เด
วิได้พอดีเลยอ่ะ
เป็นไปไม่ได้
ใส่ได้
คือประเด็นเด้เป็นเราไหม
ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ แม่จะเป็น
แม่เห็นนางซินใส่เกิบได้ก็เป็นลม
เจ้าคือคนที่ไปเต้นรำกับข้าเมื่อคืนนี้เหรอ แต่งงานกับข้านะ
เดี๋ยวก่อน ข้าจะรู้ได้ไงว่าท่านเป็นเจ้าชายของข้าจริงๆท่านต้องเป็นแล้วข้าก่อน
ข้าถึงเต้นระวัง และแล้ว
เต้นเดี๋ยวไม่ได้ทาเก่าเด้อเจ้าชายเด้อเอ้ยเอ้ยเอ้ย
องค์คลากะเต้นเป็นโม
ก็เต้นละเนาะองค์ลักษ์ก็สุดยอดโอ้ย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 
โอ้คือสิคือเหตุทางนี่มาหาท่านประธานเนาะ ท่านประธานเพคะเอากล่องเซ็นเซอร์มานำอยู่ค่ะ
และแล้วซินเดอเรลล่าก็ได้แต่งงานกับเจ้าชาย และครองรักกันชั่วนิรันดร์
ฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยมสิ้นฟ้าเหลี่ยม
จงกล้าหาญรู้จักแผ่เมตตาให้ทั้งกับผู้อื่นและตนเอง และกล้า ทำความดีอยู่เสมอ Have courage and be kind.
Yes.
Yeah.
มันข่อยวิ่นยังเหรอ
เป็นเปีย
มันมากินไก่ฮะเนี่ย
เอาเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเก็บอุปกรณ์ด้วย
เพื่ออยู่พวนหลับกินหอดพี่เลยเก็บพระบัลลังก์ด้วยนะเพคะเจ้าชาย ค่ะ ส่วนปีกท่านไม่มีที่อยู่ก็ป้อมใส่ไฟเลยค่ะ
ขณะนี้ทั้งหมดโปรดยืนขึ้น
เรามากล่าวคำชมเชย บันทงใหญ่ว่าต้องยืนนะครับเด้อ เรามากล่าวคำชมเชย
เรามากล่าวคำชมเชย
ให้กับการแสดง
ให้กับการแสดง
ของโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่
ของโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่
ดังๆ3 ครั้ง
ดังๆ3 ครั้ง
ด้วยคำว่า
ด้วยคำว่า เยี่ยมจริงๆ
เอามือขวากำที่หัวใจลูกก้าวเท้าซ้ายไปผายการแสดงพร้อมกัน1 2 3เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆขอบคุณครับเชิญนั่งครับ